สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่าน ทุกๆท่านสบายดีใช่ไหมคะ ดิฉันเป็นผู้ดำเนินรายการ คอสมอส ที วี ภาคภาษาไทย ชื่อกวินีพักค่ะ ยินดีที่ได้พบกับทุกๆท่านค่ะ ศูนย์สวัสดิการหลากวัฒนธรรม หรือเรียกสั้นๆว่าศูนย์สวัสดิการ เป็นหน่วยงานนิติบุคคล ซึ่งเป็นองค์กรที่ให้ความช่วยเหลือครอบครัวหลากวัฒนธรรม และชาวต่างชาติสามารถตั้งถิ่นฐานอาศัยอยู่ในประเทศเกาหลีได้อย่างปลอดภัยค่ะ ปัจจุบันนะเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบ จำนวนผู้ป่วยโคโรนา สิบเก้า ในประเทศเกาหลีได้ลดลงอย่างรวดเร็ว และกำลังเปลี่ยนแปลงนโยบายเป็นเว้นระยะห่างในชีวิตประจำวัน อย่างไรก็ตามยังไม่อยู่ในขั้นปลอดภัยอย่างสมบูรณ์ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานการณ์ในสิงคโปร์ ซึ่งถือเป็นประเทศแบบอย่างที่มีมาตรการจัดการโคโรนา สิบเก้า มีการรายงานจำนวนผู้ติดเชื้อโดยรวมในสถานที่พักอาศัยของแรงงานต่างชาติพบว่าอัตราการแพร่กระจายที่ลดลงได้กลับเพิ่มขึ้นอีกอย่างรวดเร็ว รัฐบาลมีเป้าหมายที่จะลดความเสี่ยงของการติดเชื้อในกลุ่มนี้ จึงได้วางมาตรการขึ้นสำหรับชาวต่างชาติที่พำนักอย่างผิดกฎหมาย ทางรายการ คอสมอส ทีวี ออกรายการพิเศษเกี่ยวกับโคโรนา สิบเก้า ในภาษาเกาหลี อังกฤษ เวียดนาม ญี่ปุ่น มองโกเลีย ฟิลิปปินส์ และไทย สำหรับชาวต่างชาติที่ไม่รู้ภาษาเกาหลีดี เพราะฉะนั้นขอให้ช่วยแบ่งปันข่าวสารนี้ให้กับคนหลากวัฒนธรรมให้มากด้วยค่ะ ในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สำนักงานใหญ่เพื่อความปลอดภัยจากภัยพิบัติกลาง ให้ผู้พำนักอย่างผิดกฎหมาย หากมีอาการเช่น มีไข้หรือไอ สามารถเข้ารับการตรวจรักษาได้ฟรี ที่ศูนย์สาธารณสุขใกล้เคียง โดยไม่ต้องกังวลกับการถูกส่งกลับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง แม้ว่าจะเป็นผู้พำนักอย่างผิดกฎหมาย จะมีการใช้ระบบการยกเว้น ข้อผูกพันสำหรับการแจ้งผู้พำนักอย่างผิดกฎหมาย ซึ่งสถาบันการแพทย์ไม่จำเป็นต้องแจ้งกระทรวงยุติธรรม ว่าบุคคลที่ได้รับการตรวจรักษานั้นเป็นผู้พำนักอย่างผิดกฎหมาย กระทรวงยุติธรรมได้ประกาศเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคมว่าในเดือนพฤษภาคม รัฐบาลท้องถิ่นใช้มาตรการป้องกันอย่างเข้มงวด โดยประกาศเลื่อนการปราบปรามชาวต่างชาติที่พำนักอย่างผิดกฎหมาย ในศูนย์สาธารณสุขคลินิกคัดกรอง และคลินิกเคลื่อนที่ ระวังแผนที่จะเคลื่อนการปราบปรามออกไปก่อน เพื่อให้ได้การตรวจรักษาโดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกจับกุม ถึงแม้ว่าต่อไปจะเริ่มปรับปรามใหม่ ก็จะไม่ใช้ข้อมูลในกระบวนการรักษาอย่างเช่น บันทึกในกระบวนการทางแพทย์โดยเด็ดขาด ตามประกาศเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม มันเป็นวัตถุประสงค์พื้นฐานที่ต้องการให้ชาวต่างชาติที่พำนักผิดกฎหมาย ไม่หลบซ่อนหรือหลบเลี่ยงการตรวจโคโรนาและค้นหาโดยเร็วที่สุด หากพบติดเชื้อจะสามารถหยุดการแพร่กระจายไปยังชุมชนได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นผู้พำนักอย่างผิดกฎหมาย หรือผู้พำนักอย่างถูกกฎหมาย รัฐบาลจะจ่ายค่ารักษาเต็มจำนวน เมื่อพวกเขาติดเชื้อ สำหรับชาวต่างชาติที่พำนักอย่างผิดกฎหมาย หากคุณมีอาการและสงสัยว่าเข้าข่ายโคโรนา สิบเก้า เช่น มีไข้มากกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศา มีอาการไอ เจ็บคอ และอาการระบบทางเดินหายใจ และอาการปอดบวม ควรปรึกษาศูนย์สุขภาพท้องถิ่น หรือโทรปรึกษาที่หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งสามสามเก้า หรือกดรหัสพื้นที่แล้วตามด้วย หนึ่งสองศูนย์ ค่ะ ปัจจุบันรัฐบาลมีบริการแนะนำระบบตรวจสอบและรักษาโคโรนา สิบเก้า ถึง สิบหก ภาษาสำหรับบริการชาวต่างชาติที่พำนักอย่างผิดกฎหมาย ซึ่งปัจจุบันมีประมาณ สามแสนเก้าหมื่น คน นอกจากนี้ยังมีบริการล่ามทางโทรศัพท์ที่ศูนย์บริการสาธารณสุขและคลินิกตรวจคัดกรองอีกด้วย ท่านผู้ชมรายการ คอสมอส ที วี ทุกๆท่าน เพราะว่าโคโรนา สิบเก้า มีศักยภาพในการแพร่กระจายสูง ดังนั้นเราทุกคนจะต้องระมัดระวัง แต่เป็นโรคที่สามารถเอาชนะได้อย่างแน่นอน หากเราดูแลสุขอนามัยส่วนบุคคล และปฏิบัติตามเคล็ดลับการป้องกันตามคำประกาศของรัฐบาล หวังว่าท่านผู้ชมทุกๆท่านจะปฏิบัติตามข้อควรระวัง และกรุณาแชร์วิดีโอนี้กับคนหลากวัฒนธรรมทั้งหลาย และเพื่อให้ชาวต่างชาติที่ดำรงชีพอยู่อย่างผิดกฎหมายจำนวนมากที่ถูกคุกคามโดยโคโรนาในสถานที่อยู่อาศัยที่ผิดกฎหมาย สามารถได้รับการตรวจสอบและการรักษาโคโรนาได้อย่างสบายใจ กรุณาแนะนำเนื้อหานี้กับพวกเขาด้วยค่ะ วันนี้เราก็ขอจบเพียงแค่นี้ ครั้งหน้าเราจะมาพร้อมกับเนื้อหาที่มีประโยชน์มาฝากอีกค่ะ ช่วยกดไลค์และกดติดตามด้วยนะคะ แล้วค่อยพบกันใหม่ค่ะ สารังฮัมนีดา สวัสดีค่ะ